ผิดนะครับ ต้องเข้าตรงข้ามโรงเรียนต้องงานจะมีซอยเล็กๆ เจอแล้ว ร้านเตี๋ยวกาก หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นต้มยำ น้ำตก เบอร์โทรศูนย์แปดสาม เก้าแปดเจ็ด สี่ศูนย์สามเจ็ด โอ้โอ้ได้กินแล้วครับวันนี้ มาเที่ยงนะครับ คนเยอะหรือเปล่าไม่รู้ คนเยอะหรือเปล่าอ่าเจอพี่ชายพอดีสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวกะ
โอ้หมูตุ๋นใช่ไหม
อันนี้เนื้อตุ๋นครับ
เนื้อตุ๋น
อันนี้ก็จะเป็นหมูตุ๋นครับ
ตุ๋นกำลังตุ๋นใหม่อยู่
ตุ๋นโอ้โหกากกากเจียวใหม่ๆ
มี ต้มยำด้วย
เส้นกลาง
นี่เป็น signature
โอ้หอม หอมมากเลย
พี่เจไอ
โอ้มีน้ำผลไม้ด้วย
ไม่รู้ใครให้เจ๋งเตะ
กากเจียว
ก็เจอเจอ แอล เอ เลยเจอพี่
กับหมู
หาหาห้าสิบไม่ได้
นะ บรรยากาศร้านโอ้ ร่มรื่นเย็นสบาย มีห้องแอร์ด้วย เมนูก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งก๋วยเตี๋ยว เกาเหลา โอ้เยอะแยะดู นะครับ
บะหมี่เนื้อตุ๋นกับ
บุกในครัวครับตอนนี้บุกในครัว อันนี้
หมูเด้งต้มยำ
มีสองหม้อนะครับ
ค่ะเดี๋ยว
อันนี้หม้อเนื้อ
เนื้อค่ะอันนี้เนื้ออันนี้หมูค่ะแยก
เนื้อกับ หมู แยกโอเคครับโอ้โห ยอดครับ ขออนุญาตนะครับ อ๋อ
โปรอะไรดีๆไหมครับเจ้าของร้านครับตอนนี้
มีโปรโมชั่นอะไรไหมครับช่วงนี้
ตอนนี้ยังตอนนี้ยังเดี๋ยวไม่แน่วันแม่เดี๋ยวคิดไม่ทันตอนนี้
เออ ตามหาตั้งนานนะเนี่ย
มาขับลงไม่เลย เดี๋ยวผมเจอ
อ๋อลูกชิ้น
เขาเป็นไข่ว้าว
นี่ครับ ยอด
เอาอย่างนี้
ตำเองเลยนะครับวันนี้ เจ้าของร้านบอกให้ตำเองเลย
เอาเลยครับ
สุดยอด กินด้วยไหมนี่
ด้วยได้ด้วยได้
ใส่พริก ผงนัวโอ้
อืมหน่วยก้านดีครับหน่วยก้านดี นอกจากจะมีเตี๋ยวกากแล้วยังมีส้มตำนะครับ
ต้มตำเลยครับ ถ้ามาวันนี้เจอพ่อค้าหล่อๆ
นี่ ใช่ โปรโมชั่นช่วงนี้ครับแถมพ่อค้าไปหนึ่งคน อืมคล่องแคล่วมาก ดูแค่เสียงขูดครกนี่ก็ <coughs> มาแล้วครับ
อันนี้ก็อร่อยแล้วนะ
ใช่แล้ว มีมะกอกครับ
ปลาร้าปลาร้าใช่ไหมเนี่ยต้มเองเหรอ
ครับ
สูตรของทางร้านค่ะ
เค็มเปล่า
เต็มปากเลย สูตรของทางร้าน
ครับ
ใส่น้ำตาลนิดนิดนึง ผมจะออกรสชาติประมาณเปรี้ยวหวานพี่
ใส่น้ำตาล
นัวเปรี้ยวหวาน น้ำปลาไม่ใส่
อันนี้ร้านเตี๋ยวกากนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับ ถ้าจะมาร้านเตี๋ยวกากอยู่ที่ไหนครับ
ตัวเองยังหลงเลย ถ้าผมขับมาก็น่าจะ
ปักหมุดมาได้เลยปักหมุดเตี๋ยวกาก
ตรงตรงข้ามไอ้พักมาน
ครับหมู่บ้านมาลิน
ก็มาแล้ว
หมู่บ้านมาลินซอยสี่
มาลินเดี๋ยวผมเลี้ยวเข้าไอ้หมู่บ้านเลย
อ่าครับ
เลี้ยวเข้ามา
มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมหมุด
ใช่ครับ
หมู่บ้านมาลินซอยสี่
ผมผมไม่ได้ ผมแบบไม่ได้ปักหมุดนะผมเข้ามาเลย อืม เข้ามาแบบมั่ว
ครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับหยุดทุกหยุดหยุดทุกวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ๆวันนี้
หยุดทุกวันจันทร์ใช่ไหมครับ
ใส่เยอะไหมนี่
ตอนตอนนี้ตอนนี้ยังไม่หยุดไม่ไม่มีวันหยุดคุณหมุดใหม่
อ๋อจันทร์จันทร์เยี่ยมไหมโอเค งั้นเปิดทุกวันนะครับ ก็บรรยากาศกันเองกันเองนะฮะ โอ้โหย ฟังแค่เสียง ทัพพีขูดกับครก
ต้มต้มตำไม่ต้องชิมแล้วนี่จานไหนเนี่ย
ได้เลยได้เลย
อันไหนก็ได้ค่ะ
อือหือ
สีเป็นไง
แจ๋ว
มันจะคล้ายๆตำไทยอ่ะของเอ็ม
โอ้โห แจ๋วเลย อือหือ สวยงาม โอ้โห
นี่ สูตรผมประมาณนี้
นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็น creator นี่นึกว่าพ่อค้าส้มตำนะครับผม
<laughs> มาเปิดแผงไม่ได้นะเนี่ย
ครับ
น่าจะมาเป็นพนักงานพาร์ทไทม์
ครับ
ไอ้ตำส้มตำมา
นั่นล่ะ รับสมัครไหมครับ เจ้าของร้านครับ พนักงานตำส้มตำหล่อ
โอ้หล่อขนาดนี้มาเลย
อ่าดูดู
ๆอือห
ดูดูสี
ลูกค้าเต็มืแน่
อ
อันนี้ที่ร้านตำมา
อันนี้ของที่ร้านตำนะครับ
สี
ก็สีคนละแบบนะครับ เพราะว่ารสชาติของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
เดือดแล้วเยี่ยมเยี่ยม
โอเคครับ
ได้ที่นั่งแล้วครับเราไม่นั่งในห้องแอร์ ขอนั่งข้างนอกดีกว่าบรรยากาศแบบ
เอ้ยบะหมี่หมูต้มยำหมูเด้ง
ร่มรื่น นะฮะ
บะหมี่ต้มยำหมูเด้งแล้วก็
ของทานเล่นมาแล้วอันนี้เป็น
พอดีไม่พอดีบ้าน
กากเจียวแบบแบบมันล้วน อันนี้มันจะติดหนังด้วย ติดหนังนะครับต้องชิมก่อนว่ากรอบเปล่า
ผมยังไม่เขียน
ฮะ
อืมอืม
เอาสองถ้วย
กรอบอยู่
บะบะหมี่หมูเด้งต้มยำแล้วก็บะหมี่เนื้อตุ๋นน้ำตก
อืม กรอบ
คุณไม่กินใช่ไหม
แรกมาแล้ว เราสั่งมาสองแบบแบบ เนื้อตุ๋นน้ำตกกับต้มยำลองลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงบ้าง หลายคนถามว่าจะกินหมดแล้ว <laughs> นี่นะครับโห มีลูกชิ้น ผักคีริ้ว เนื้อตุ๋นถ้วยนี้เท่าไหร่นี่ให้เยอะแท้ ห้าห้าสิบบาทโอ้โห ห้าสิบบาทแบบจุกๆแล้วพี่น้อง สายแล้วสองถ้วย
กินทีได้สามวันเลยไม่ต้องกิน
น่าจะอิ่มไปสามวันหรือเปล่านี่ อ่ะปรุงครับ ใส่พริกก่อนเลย สูตรของเราพริกหนึ่ง น้ำตาลหนึ่ง เฮ้ยมีถั่วป่นด้วย
นี้ไม่ได้เอาใจ creator นะครับ
ว้าบ
แต่ลูกค้าทุกคนที่ทานที่ร้านนี้จะได้ทานเหมือนกันทั้งหมดแบบนี้นะครับ
ตรงนี้ของเอ็มไหม
ใช่ครับ
โอ้
ห้าสิบบาทเหมือนกัน
ห้าสิบบาทโอ้ ตายตาย
อย่างนี้ต้องมากันเยอะ
<laughs> โอ้ อันนี้มีหมูเด้งหมูเด้งแพรด้วยโอ้โห
น้ำตก เส้นเนื้อตุ๋น
แผ่นนี้นี่ไม่ใช่ครึ่งโลใช่ไหม <laughs> แล้วก็มีหมูสับลูกชิ้นอีกมีเกี๊ยวอีกโอ้โห ถ้วยสองถ้วยนี่จะกินหมดไหมนี่ เอาเดี๋ยวมาชิมกัน สองถ้วยจุกๆอ่า
รอดไม่รอดวันนี้
ส้มตำอีก ไปไม่รอด
กดไลค์หน่อยครับ
อืม
เดี๋ยวนี้
ครับ
เอาอะไร
นะครับ
ต้มยำ
ชิมกันครับ
เส้นไม่ต้องเยอะ
อืม สองถ้วยนะครับวันนี้อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่ เนื้อตุ๋น โอ้แค่ถ้วยนี้ก็จะหมดหรือเปล่าเนี่ยอ่ะ <laughs> อ่าแล้วก็ อันนี้เป็นบะหมี่หมูต้มยำ อ่ะ หมดไหมคอยดูนะครับ ติดตามด้วยเด้อ เดี๋ยวจะว่าตัดต่อเด้ เบิ่งตอนกินเนี่ยเด้อ ชิมน้ำก่อน ชิมน้ำ ชิมน้ำ อันนี้ยังไม่ได้ปรุงต้มยำส่วนใหญ่ไม่ค่อยปรุงหรอกต้มยำ อืมเปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ด โอเค
มือกดผิดหรือเปล่าพี่โทรไปเหรอ
อ๋อ มะนาวแท้นะนี่ รู้ได้ไง นี่ <laughs> มะนาวแท้ <laughs> เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อเนี่ยมะนาวแท้แท้เลยมีเปลือกด้วย
ต้องกินเปลือกอะ
เออ <laughs> โอ้ อืม อ๋อ อืม
แค่บอกต่อนะครับผม
อ๋อ ต้มยำด้วยกันเลย ไป ต้มยำต้องใส่นี้ ใส่กากกากเจียวที่เป็นหนัง
โอเคครับเส้นไม่ต้องเยอะนะดีดี น้อยครับ
อืม อืม
ผมจะจุดเตผมนี่แข่งบอลตอนเย็น
อืม
วันนั้นก็กินกับพี่แหม่มไปพี่ที่ดูแล้วกัน
อืม
ข้าวเย็นผมไม่กินเลย
อืม
เยอะเกิน
อืม อืม
เป็นไงบ้างครับรสชาติพี่ชมได้นะครับ
โอ้ ยังไม่เคยเจอร้านไหน เป็นแบบนี้นะส่วนใหญ่เจอแต่ใน YouTube แถวอยุธยาหมูเด้ง แบบนี้อืม ลองดู อืม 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 ออกนุ่มๆ อืม น่าจะเป็น หมูเด้งสูตรทางร้าน เขาทำเป็นแบบแพรใหญ่ๆเลย
ต้มยำ รวมต้มยำ
อืม ปกตินึกว่าเป็นแบบว่าทำเป็นเหมือน
ใช่
ก้อนลูกชิ้นกลมๆแต่นี่มาแบบใหญ่ๆเลย อ่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายลงนะนี่
เอาไข่ลงผมก็บอกเป็นพิเศษครับแบบพิเศษครับด้วยนี้มาถามพี่อาร์ตเอาเขาสงสัยไง พี่ไม่ทำ texture พี่จะทำอะไรอ่า พี่แบบจุก
อืม
ๆก็โปรอะไรแบบพี่มาก็โปรโมชั่นตามใจคนทาน
อ๋อ อืม ขนาดโดนน้ำก๋วยเตี๋ยวยังกรอบอยู่ ครับผม อืม กรอบจริงกรอบจริง กรอบจริงกรอบจริง ชอบกินเส้นหมี่เหลืองครับ กินส้มตำด้วยลืมลืม ลืมส้มตำตัวเอง ส้มตำครับฝีมือตัวเอง ไม่อร่อยก็บอกอร่อยไว้ก่อน อืม
ไม่
เออเดี๋ยวผมไปจัดข้าวผมเอง
อืม โอ้หยุดไม่ได้ตอนแรกว่าจะกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อก่อน อืมถึง นี้
เหมือนเดิมนี่มันคืออะไร
อันนี้สุดยอดเลยถ้วยนี้น่าจะพิเศษได้ไหมเนี่ย
ครับ ทีเด็ดครับ
โอ้โหทั้งเนื้อ
รวมทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งต้มยำ
ทั้งเนื้อทั้งหมู ทั้งต้มยำ
โอ้โห
<laughs> ใส่ทุกอย่าง
ตะเกียบ
โอ้ผมน่าจะสั่งอันนี้นะ <laughs> เมียให้ใช้ตำทุกวันอ่ะ
อืม หน้าที่พ่อบ้าน
แกหมดแล้วครับ
สองสองนะ
หมดไปแล้ว
หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย ก๋วยเตี๋ยวต้มยำตอนแรกว่ากินแบบรีวิวกินจริงๆเลย <laughs> อืมอืมอืม มา
พูดแบบรุนแรง
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋น โอ้ สดน้ำกัน โอ้น้ำน้ำข้น
เขาคอยจอดหน้าร้านเลยเหรอ
อืม อืม อ๋อ น้ำข้นมากเลยนะครับ น้ำข้นสุดๆอ่ะ อืม ซีอิ๊วใส่ เนื้อ ปลา เนื้อโอ้ เยอะจัด
สวัสดีค่ะคุณ
ใส่กากเทียมลงไปด้วย
ทีมงานใน พนักงานวันแม่ สิบสามนั่นแหละ
โอ้โห
เยอะนะบ้านเรากว้าง
ถ้วยนี้ ถ้วยที่สอง ถ้ามีสามถ้วยนี่แฮตทริกเลยนะ
ขึ้นเลยเพราะว่า
กินต่อครับเปลี่ยนมุมนิดนึง มันร้อน
ไอ้ร้านสะใภ้มาอยู่กับย่าไม่นานอยู่กับน้องสาว ที่นี้บ้านอยู่สูงๆก็ เองก็ช่วยช่วงที่เขาพักอ่ะ เขาไปอยู่ไป
ตอนแรกว่าจะสั่งกะเพราอีกจานหนึ่ง
เพราะว่าเขา
กะเพราเนื้อตุ๋นอร่อย
เขาเป็นที่สองเลย ห้ากันยา
ดูนี่กัน
ต้องแก้ต้องมาแก้
กันยาไม่มีอ่ะ